สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้นะครับก็กำลังที่จะถอนหญ้านะครับ ในแปลงดอกคุณนายตื่นสายนะครับ ตอนนี้ หญ้างามมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหญ้าหรือดอกไม้ที่งาม แต่ที่เห็นคือหญ้าจะงามกว่า มาครับ เดี๋ยวเราจะมาถอนหญ้ากันคลิปนี้ เอาละครับทุกคนครับ ได้เวลาถอนหญ้าแล้วนะครับ ก็จัดสักหน่อยเนาะทุกคนให้ดอกไม้มันแบบโตเร็วๆนะครับ เอาเก้าอี้มาด้วย มานั่งตัวน้อย เริ่ม โอ้หญ้างามมาก นี่ครับทุกคนเป็นกำเลยนะครับ เดินไปข้างหลัง นี่นะครับ ก็เป็นการใช้สมาธินะครับในการ นั่งถอนนะครับ มันช้าอยู่แล้วแหละ เราก็ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป โอ้แห้วหมู แห้วหมูเต็มเลย ดูต่อครับทุกท่าน โอ้ตรงนี้ห้อยแห้วหมูเต็มเลยครับ เดี๋ยวดูสิยังไง จะจุกเลย นี่ ได้น้ำแล้วงามเชียว ว่าไม่เห็นดอกไม้ ตอนนี้ก็จะมีเสียงไอ้นี่ครับเขาพ่นยานะครับ อยู่ในนาจะเสียงดังนะครับ ดังลั่นโลกเลย ไม่ใช่น้อยนะทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเราถอนทีละนิดละนิด เดี๋ยวมันก็ได้ครับทุกคน อ่า เดี๋ยวมันก็ได้ โอ้ หญ้าแบบขึ้น ขึ้นแน่นมากเลยตรงเนี้ยนะครับ ขึ้น ขึ้นแน่นจริงๆอ่ะ โอ้ แห้วหมูครับ แห้วหมูมันจะโตเร็วเหลือเกิน ก็ตายยากซะด้วยแห้วหมูนี่ อืม มันต้องปักใหม่นะครับ บางอันรากมันตื้นนะครับ เนี่ยรากตื้นนะครับ เดี๋ยว เราถอนหญ้าด้วยก็โดนติดอันนี้มาด้วยก็เดี๋ยวปักใหม่ ให้มันอยู่ในดินนะครับ อืม ค่อยๆถอนไปครับทุกคนต้องใจเย็นนะ ถึงบอกว่าถ้าปลูกในกระถางอ่ะจะดูแลง่ายมาก ถ้าปลูกบนแปลงก็นี่แหละครับ สาเหตุที่ไม่ค่อยอยากปลูกเพราะว่าหญ้ามันเยอะ หญ้าเยอะจริงๆ แต่ปลูกแปลงแบบนี้เวลามันโตนี่มันสวยจริงๆนะ มันก็มีดีมีเสียแหละ แต่ดูแลยาก เนี่ยดูแลยากมาก รู้สึกจะนั่งอย่างนี้ก็ไม่ค่อยถนัดแล้ว เอออย่างนี้เนาะ คือเก้าอี้ อ่า ม้านั่งมันอาจจะสูงไปนะครับ ระดับการถอนก็เลยไม่ ไม่พอดี เออ อย่างนี้ได้ ใช้ ใช้มือเดียวนะทุกคนนะ มือซ้ายไม่ถนัดนะครับ ใช้ได้กับมือขวานะฮะ ผมถนัดขวานะครับ ไม่ถนัดซ้าย อืม มือซ้ายได้แต่มันเหมือนมันมันไม่ไม่มีแรงอะไรประมาณนี้แรงถอนนะฮะ ติดดอกไม้อีก อ๋อเราเราหนีบมันด้วยเนี่ยว่ะมันก็เลยติดมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปเรื่องเล่าประสบการณ์เรื่องผีนะครับทุกคน บางท่านอาจจะฟังแล้วนะครับแต่ว่า เอฟ ซี ใหม่ ที่เพิ่งจะรู้จักผมอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เพราะเรื่องมันเกิดนานแล้วนะครับก็ ให้ เอฟ ซี ใหม่ได้รับฟังหรือ เอฟ ซี เก่ากลับ มาฟังอีกรอบก็ได้นะครับ ก็น่ากลัวไหมก็น่ากลัวนะทุกคนนะน่ากลัวครับ เดี๋ยวผมเล่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะนึกภาพบรรยากาศออกนะฮะ ที่เห็นมี เอฟ ซี เม้นต์มาในไลฟ์สดบอกอยากฟังเรื่องผี ผมก็บอกว่าประสบการณ์ผมไม่ค่อยเจอผีเท่าไหร่เจอน้อย นะครับเจอน้อยมาก วันเวลาก็เร็วเร็วนะครับเนี่ย มันจะมืดอีกแล้วเนี่ย นะครับทำอะไรแป๊บแป๊บแป๊บมืดแล้วนะครับ แต่นั่งแบบนี้มันก็เมื่อยนะทุกคนนะ เมื่อยอยู่ โอเคนะครับ แต่ก็เริ่มแบบพอเห็นแล้วนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหม ถอนแค่นิดเดียวก็เริ่มเออรู้สึกโล่งขึ้นนะครับ เมื่อย โอเคนั่งก่อน โอ้ยนะครับ อ่าต่อ ต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ ใครใจร้อนมาถอนอย่างนี้นะ คงนั่งไม่ได้แล้ว ถ้าถอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันใช้เวลามันก็เสร็จเองแหละครับทุกคนนะครับ แต่ก่อนนะผมปลูกใส่ยางรถยนต์นะแต่ก่อนนะ นะครับ ปลูกใส่กระถางก็จะง่ายกว่า พอหญ้าขึ้นกระถางก็ถอนถอนก็หมดแล้ว แต่อันเนี้ยปลูกกับพื้นเนี่ย <laughs> หญ้าขึ้นบานเลยคุมยากมากจะฉีดยาฆ่าหญ้าก็ไม่ได้ตายหมดนะครับ อืม เนี่ยผมยังมองเห็นไอ้ที่มันขึ้นมาแซมๆเนี่ย เราจะรู้เลยมันขึ้นมา อืม หมดเนี่ยใช้เวลาเป็นวันนะเนี่ยเชื่อไหม หมดนี่ใช้เวลาเป็นวันนะพูดเรื่องจริงนะเนี่ย ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย แค่นี้ก็ ไปหลายนาทีแล้วครับทุกท่าน อืม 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 ยอด โอ้โหสุดยอดทุกคน สุดยอดของหญ้านะครับขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วตรงนี้มันมันห่างด้วยนะครับ มันห่างด้วยหญ้าก็เลยขึ้น เออ ปึ๊บ โน้มตัวหน่อย เดี๋ยวไม่ถึงนะครับต้องโน้มหน่อย ปึ๊บ เอ้ย อืม ตรงนี้หญ้า ดอกไม้มันไม่ค่อยมีนะทุกคนนะนี่ ว่างเยอะเลยครับ ดอกไม้มันน้อย อืม โอ้นี่ก็สุดยอดแล้วครับผมถอนได้ขนาดนี้เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอ้นี่ชุกมากเลย เราดึงหญ้าหลุดเลยนะครับดึงเอ่อรากมันหลุดเลย โอ้โหสุดยอดมากครับทุกคนนะ นี่แต่แต่ก็ได้เยอะนะ นะครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่ เออ เอาคลิปนี้ก็นะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวแถมให้หน่อยนึง <laughs> เอาตรงนี้หน่อยนึงนะครับมา ถอนแล้วเพลินครับถอนแล้วเพลิน มันเคี่ยวหญ้านี่แหละนะครับมันเยอะจัด พอถอนก็จะเห็นดอกไม้นะครับ ไม่ถอนนี่ไม่เห็นเลยอยู่ตรงไหน บางอันก็ไม่ติด รากทำไมสั้นจังเวลาผมปักผมก็ปักลึกนะ โอ้แมวหมูเยอะมากนะครับ อืม อันนี้ต้องใช้เวลาทั้งทั้งวันเลยนะครับ เนี่ย เล่นทั้งวันเลยครับ ผมว่าเสร็จนะทั้งวันนะ นี่ก็โอเคแล้ว ผมถอนได้ขนาดนี้ โอ้โห เนี่ย เอฟ ซี ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะ แต่ว่าเนี่ยผมใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ในการถอนนะฮะ โอ้สุดยอดนะครับทุกคน เราแค่ถึงตรงนี้นะครับทุกท่าน นะครับ จะได้ทำคลิปเล่าผีนะครับ โอเคเร่งมือหน่อยเรา ปึ๊บ โอเคครับก็เสร็จแล้วครับหน่อยเดียวตรงนี้นะครับก็พอแล้วนะครับ ดูสิใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ เพราะผมไม่ได้มองเวลานะว่าผมใช้เวลาไปเท่าไหร่ แต่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะทุกคน โอเคครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ตอนนี้เราก็ ถอนหญ้าได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ดูดอกไม้ดูแบบเห็นดอกไม้แล้ว นะครับ ได้เห็นแล้วนะครับ ดอกไม้ ไอ้ยายี่สิบห้านาทีนะครับ เห็นไหม ใช้เวลาเยอะมาก ครับตอนนี้นะครับแมงกาบี้ก็ถอนหญ้านะครับ ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเรา มีเวลาว่างเราก็จะมาถอนนะครับ ให้ หญ้าเนี่ยนะครับ มันก็ค่อยๆหายไปนะครับ หรือให้มันมีน้อยลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ